ตอนนี้เราอยู่ในเกม valorant กับด่านที่มีชื่อว่า icebox นะครับผม ในส่วนของ Agent นะครับผมเราจะเล่นในตัวของ Viper ครับ Viper นะครับผมจัดอยู่ในตำแหน่งของ Controller นะครับ ในส่วนของตัวผมนะครับผมผมจะคิดว่า Viper นะครับผมจะป้องกันได้ดีกว่าการบุกนะครับผมเหมาะสำหรับการป้องกันต้องต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองบุกใน site A ก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้เป็นฝ่ายบุกก่อน ในส่วนนี้นะครับผมผมก็จะเซตม่านไว้ประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้มันตัดผ่านกัน แบบผ่าผ่า site ออกมานะครับ เพื่อให้เวลาศัตรูบุก เพราะทางเข้ามันเป็นทางเข้าศัตรูตรงนั้นนะครับ ในราวปืนพกนะครับผมผมก็จะแบบโถมไปเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราพยายามจะเก็บในส่วนของตำแหน่งของศัตรูนะครับผมว่าศัตรูเราอยู่ตรงไหนบ้างโอเคครับผมเมื่อเราทราบตำแหน่งของศัตรูแล้วเราก็จะมาลองบุกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมก็จะเซตแบบเดิมเลยนะ ก็คือเซตม่านแบบเดิมเลย อุ้ยมีการสแกนมาจาก เค โอ นะครับผมศัตรูน่าจะรู้ตัวกันแล้วทำให้ผมเปิดม่านไม่ได้ตอนนี้ ตอนนี้ก็พยายามที่จะดัน site เข้าไปนะครับผมโดยการปา smoke เข้าไปตรงที่จุดวาง spike นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปวาง spike กัน แล้วในส่วนนี้ผมจะหลอกวางไปก่อน ตรงนี้นะครับผมจะอธิบายว่าทำไมผมถึงหลอกวางนะครับผม เพราะว่าตอนแรกที่ผมเดินไปผมเห็นเลน่าก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นใน map ว่าเพื่อนยังฆ่าเลน่าไม่ได้นะครับทำให้ต้องหลอกวางไปก่อนหนึ่งทีสำหรับผมนะครับผมถ้าเราบุกสำเร็จแล้วเราควรย้ำนะครับผมเดี๋ยวเราจะย้ำไปเลยและส่วนนี้ผมจะรู้ว่า เค โอ จะปามานะครับผมผมไม่อยากให้ skill ตัวเองโดนใบนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้า site ไปเลย เก็บ orb นะครับผมเพราะว่า ulti ผมมาแล้ว พอเรา ulti แล้วนะครับผมสิ่งแรกนะครับผมที่เล่น Viper เนี่ยต้องระวังมากที่สุดเลยนะครับผมก็คือมันจะมีพวกชอบมุด ulti นะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้นะครับผมเราคิดว่าต่อให้เรา ulti เราก็เราก็ต้องระวังตัวตลอดเวลานะครับการเล่นใน ulti นะครับผมเราจะอยู่ใน ulti ก็ได้นะครับผมหรือว่าอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับส่วนผมจะเลือกอยู่ข้างนอกนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมว่าเราจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในนะครับผมแต่ส่วนตรงนี้เราต้องระวังขอบให้ดีๆนะครับผมเพราะว่ามันจะชอบมีตัวที่โผล่มาตรงขอบนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมเราก็จะมาลองบุกในส่วนของ mid กันบ้างนะครับผม การเซตม่านนะครับผมผมก็จะเซตให้ตัดผ่านกับท่อไปเลยนะครับผมเพื่อให้เราไปหา kitchen ได้ เมื่อกี้ผมเห็น Sage wall นะครับผม แต่ผมจะไปเช็คในส่วน kitchen อุ๊ย อันนี้คือปืนมันโผล่นะครับ แล้วก็มี Killjoy อยู่ B อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าเออเราต้องวาง spike กันแล้ว แต่พอหันไปดู map เท่านั้นแหละ โอเคผมก็ วิ่งมาเอา spike นะครับผม ก็ขอให้ภาวนาว่าศัตรูไม่เจอ spike แล้วกันนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับผมก็เจอ Reyna ที่ใช้โอเปอเรเตอร์นะครับ ผมเลยโซนด้วยการ ulti นะครับผม เพราะว่าถ้าเราตายตอนนี้รูปเกมอาจจะเสียได้นะครับ ตอนแรกนะครับผมตั้งใจว่าจะยิง Snake Bite นะครับ แต่ว่าตัวแล้วศัตรูไม่น่าจะบุกเข้ามานะ ก็เลย ไปวาง spike ดีกว่า ส่วนนี้นะครับผมผมวิเคราะห์ว่า Reyna นะครับผมอาจจะมากลาง หรืออาจจะมาตรง yellow ได้นะครับผม ผมเลยมาดักตรงกลางไว้นะครับ เพราะว่าเพื่อนดักใน site โอเคครับ เหมือนจะหวยจะออกฝั่งโน้นนะครับ อีกครั้งนะครับผมเราก็จะมาบุก mid เหมือนเดิมครับผมโดยใช้สูตรเดิมเลยครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเรา รู้ข้อมูลมาแล้วครับว่าโอ้ Sage อยู่ใน kitchen นะครับผมแล้วก็ Killjoy อยู่ที่ site B นะครับผมทำให้ผมตัดสินใจในการเดินเข้ามาตรงกลางตรงนี้ เพราะว่าไม่มีคนดูนะครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าการทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คือต้องให้เพื่อนดัน site A เข้ามาลึกๆนะครับ จะทำให้ตัวที่เฝ้า mid นะครับผมเดินออกมาช่วยใน site A นะครับทำให้เราสามารถทำแบบเมื่อกี้ได้นะครับ การเล่นที่ดีนะครับผมก็คือเราจะไม่ใช้การเล่นที่ใช้มุกเดิมบ่อยๆนะครับผมจะทำให้ศัตรูจับทางได้นะครับ ในรอบนี้นะครับผมเราก็จะบุก mid เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มี Jett มาช่วยด้วยนะครับ ถ้าเราจะบุก site B นะครับผมคือตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับผมว่ามี Sage กับ Killjoy นะครับผมซึ่งตอนนี้ Sage ตายแล้วเหลือแต่ Killjoy นะครับผมเราก็ต้องระวัง ข้อเสียในการบุก mid นะครับผมที่เล่นในตัว Viper นะครับผมก็คือ ศัตรูนะครับผมสามารถเดินทะลุม่านเรามาได้นะครับ เราก็มายิงหลังเพื่อนเรานะครับ แบบเมื่อกี้ ต่อไปเรามาดูในของฝั่งป้องกันบ้างนะครับ ในฝั่งป้องกันนะครับผมผมก็จะ เซตม่านนะครับผมให้มันตัดผ่านประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมผมจะเล่นกันแบบแคมป์ไว้ก่อนนะครับ การเล่นฝ่ายป้องกันนะครับผมก็คือเราต้องมีความใจเย็นนะครับผมแล้วก็ไม่หิวจนเกินไป เหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเกิดขึ้นได้บ่อยมาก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 เลยนะครับ ก็คือฝ่ายตรงข้ามเขาจะหิวออฟนะครับ มาดูในอีกราวนะครับผม ซึ่งผมก็จะกัน site B นะครับผม เพราะว่าเราจะให้ site B แบบแน่นๆเลย แต่ที่จริงนะครับผมเราไม่จำเป็นต้อง อยู่มุมเดิมตลอดก็ได้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนมุมได้ อันนี้ผมตัดมาเฉพาะบางราวนะครับผมก็เลยอาจจะเห็นว่าผมอยู่มุมเดิมตลอด แต่ที่จริงผมแบบ บางทีเราไปกันใน site บ้างก็ได้นะครับ ถ้าเผื่อเราเห็นศัตรูเดินผ่านนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องยิงทุกครั้งก็ได้นะครับผม เพราะว่าบางทีเขาเขาอาจจะมีเพื่อนมาด้วยนะครับผมแล้ว คนที่เดินข้างหลังนะครับผมเขาจะคิดว่า มันเคลียร์แล้วนะครับผมเขาจะเดินด้วยความประมาทนะครับผมทำให้เราสามารถฆ่าได้สองตัวจาก ตอนแรกที่เราจะคิดว่าเราจะฆ่าได้ตัวเดียวนะ ตรงนี้นะครับผมผมก็จะเปลี่ยนการเล่นนะครับผมเพราะว่าศัตรูเขา รู้แล้วเหมือนแบบผมดักบ่อยแล้วนะครับผมก็จะย้าย ไปขึ้นบนกล่องแทนนะครับผม คนที่เล่นแคมป์นะครับผมเขาจะเข้าใจนะครับว่า ถ้าเผื่อศัตรูไม่มาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเสียเวลามากเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ดูแมปไปพลางๆนะครับผมว่า โดนบุกถึงไหนแล้ว โอเคนะครับผมผมคิดว่าไม่น่ามาแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะรีบไปช่วยเพื่อนนะครับเหมือนจะสายไปนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะวิ่งไปก่อน ตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อโดนบุกแล้วเราต้องดูตรง heaven ก่อนเลยนะครับเพราะว่าศัตรูอาจจะขึ้น heaven มาได้ อันนี้เขาปาแฟลชมานะครับ เราก็วิ่งสวนแฟลชได้เลยนะครับเพราะว่าพวกที่ชอบปาแฟลชนะครับเขาจะรอให้แฟลชระเบิดก่อนแล้วค่อยโผล่นะครับ อันนี้ก็ใช้การ smoke แล้วก็กู้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะมาลองอีกครั้งนะครับ เราก็เซตแบบเดิมไปเลยครับ ในส่วนนี้นะครับผมถ้าถ้า A เราโดนบุกง่ายหรือว่าบุกแตกง่ายนะครับ เราก็ควรย้ายย้ายไป A นะครับ แต่ในเกมนี้คือ A ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เราก็กระโดดไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอ โอเคครับรอบนี้มา ตอนแรกผมจะ ulti โซนนะครับ แต่ว่าเหมือนมัน ulti ไม่ติดนะครับ คือตัว Viper ถ้าเราอยู่ด้านบนนะครับผม มันจะ ulti ลงพื้นไม่ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการเล่น Viper ในด่านของ Icebox นะครับผม ในส่วนของการวิเคราะห์นี้นะครับผมก็เป็นการวิเคราะห์จากการเล่นของผมเองนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม ขอให้สนุกกับเกมนะครับ